คุณผู้ชมคิดว่าอะไรเป็นเครื่องแบ่งแยกคนที่มีความเก่งกับคนที่ปราดเปรื่องท่านผู้ชมคิดว่าอะไรเป็นเครื่องที่แบ่งแยกระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ยิ่งใหญ่คุณผู้ชมคิดว่าอะไรเป็นเครื่องแบ่งแยกระหว่างคนที่เป็นคนธรรมดาสามัญกับคนที่เป็นระดับตำนานใช่ครับความฉลาดทางอารมณ์ครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงความฉลาดทางอารมณ์ของคนที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ฉลาดทางอารมณ์ในระดับบรมครูเลยทีเดียวละครับคนนั้นก็คือหลิวเป้หรือว่าเล่าปี่ซึ่งผมคิดว่าถ้าจะถามผมว่าครูคนไหนเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถอธิบายถึงความฉลาดทางอารมณ์ได้เห็นจะเป็นอื่นไปเสียไม่ได้นอกจากเล่าปี่ผู้นี้เป็นหนึ่งในสุดยอดเลยทีเดียวละครับความฉลาดทางอารมณ์แตกต่างจากความฉลาดแบบ IQ ความฉลาดแบบ IQ นั้นคือความฉลาดในเรื่องของการคิดวิเคราะห์เป็นผู้ที่สามารถตีโจทย์แตกแต่ว่าถ้าเราสามารถตีโจทย์แตกแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ได้นั่นคือปัญหาครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูว่าคนที่ลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในตลาดใดก็ตามนะครับจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าจะลงทุนในเรื่องของหุ้นนะครับจุดชี้ขาดสำหรับคนที่เรียนมาตำราเดียวกันสำหรับคนที่มีประสบการณ์เท่าๆกันสำหรับคนที่มีความสามารถเท่าๆกันแตกต่างกันอย่างเดียวคือจังหวะในเรื่องของการจัดการกับอารมณ์เราจะสามารถจัดการกับความกลัวได้อย่างไรเราจะสามารถจัดการกับความโลภได้อย่างไรเราจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินได้อย่างไรเล่าปี่นั้นถ้าเทียบแล้วก็เปรียบเสมือนตำราชั้นดีเลยทีเดียวละครับผมจะยกตัวอย่างทั้งหมด4กรณีศึกษาที่ผมเห็นว่าเป็นชัดๆนะครับจริงๆเล่าปี่นั้นได้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเรื่อยมาแต่ว่า4กรณีศึกษาที่ชัดๆเริ่มต้นจากกรณีศึกษาที่1ครับในขณะที่เล่าปี่นั้นไม่มีอะไรเลยเป็นคนทอเสื่อขายเป็นคนทอรองเท้าฟางขายช่วยแม่อยู่ในตลาดเล่าปี่นั้นสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจกวนอูแล้วก็เตียวหุยได้เป็นอย่างดีเขาสามารถที่จะแสดงให้เห็นเลยว่าอารมณ์ความรู้สึกและความสง่างามของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะทางการเงินแต่อย่างใดหากแต่ว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณวิธีการดีวิธีการพูดคุยและผมเชื่อว่ากวนอูกับเตียวหุยนั้นเปรียบได้กับอาวุธลับเลยทีเดียวละครับคือคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเตียวหุยนั้นจะยอมให้ใครเป็นหัวหน้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าเล่าปี่นั้นสามารถจะทำให้กวนอูแล้วก็เตียวหุยนั้นมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันได้คิดดูครับคนระดับเตียวหุยคนที่เป็นเจ้าของแผงหมูคนที่เป็นเจ้าของร้านเครื่องดื่มแล้วก็มีบ้านที่ใหญ่โตโออาเลยทีเดียวครับสามารถที่จะเรียกว่าขายรถขายบ้านนะถ้าเทียบกันอย่างนั้นนะครับว่าเตียวหุยกล้าที่จะทำขนาดนั้นแล้วติดตามเล่าปี่ซึ่งไม่มีอะไรเลยนี่แสดงให้เห็นเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงถ้าเรา re-engineer หรือย้อนสอนกลับไปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเล่าปี่นั้นจะต้องมีความสามารถในการที่จะโน้มน้าวจิตใจการควบคุมสติอารมณ์ในสถานการณ์ที่เรียกว่า มีความวิกฤตได้เป็นอย่างดีในยุคนั้นก็คือโจรพวกผ้าเหลืองยังไงล่ะครับอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่ผมเห็นว่าเล่าปี่นั้นสามารถแสดงให้เห็นถึงความสามารถความฉลาดทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดีหรือที่บางคนเขาเรียกว่า EI หรือว่า EQ เนี่ยนะฮะก็คือการที่เล่าปี่นั้นจะต้องลี้ภัยทางการเมืองนะครับโซซัดโซเซนะครับลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่พระนครฮูโตนะครับกับโจโฉเลยทีเดียวแล้วครับอันโจโฉนั้นก็เลยตั้งให้เล่าปี่นั้นเป็นเจ้าแคว้นอิจิ๋วนะฮะแล้วโจโฉเองก็พยายามสอดส่องดูแลว่าเล่าปี่นั้นมีการคิดคดทรยศหรือไม่เพราะว่าเขารู้ดีแหละครับว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงจนกระทั่งวันหนึ่งครับเขาสั่งให้เขาทูนั้นไปตามตัวเล่าปี่จากแคว้นอีจิ๋วให้มาที่พระนครฮูโตนะครับเดินชมนะครับแหมผลบ๊วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไปนั่งคุยกันที่ศาลาคล้ายๆกับเก๋งจีนเลยทีเดียวแล้วครับในระหว่างที่จิบน้ำชาหรือจิบอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเจียเต้เจียเต้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่านะครับโจโฉก็เริ่มจะระแคะระคายแล้วครับแล้วก็พยายามที่จะถอดรหัสความคิดของเล่าปี่นะครับโดยการยิงคำถามเพื่อจะมาพิจารณาว่าตกลงแล้วเนี่ยเล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงใช่หรือไม่นะโจโฉก็ถามไปถามมาว่าตกลงในแผ่นดินนี้ท่านคิดว่าใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่กันบ้างล่ะเล่าปี่แน่นอนครับก็ต้องพูดถึงโจโฉก่อนนะครับแล้วก็พูดถึงอ้วนเสี้ยวพูดถึงอ้วนสุดพูดถึงโอ้ตระกูลซุนนะครับพูดถึงหลายๆคนเลยทีเดียวเล่าปงเล่าเปียวเล่าเจี้ยงนะแต่ปรากฏว่าโจโฉบอกว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดนั้นมีเพียงแค่ข้าโจโฉกับท่านเล่าปี่เท่านั้นเองโอ้โหถ้าเป็นคนอื่นเป็นยังไงล่ะครับหลายต่อหลายคนคงชอบใช่ไหมครับคำพูดยกยอปอปั้นคำพูดที่มันเคลิ้มนะชอบให้อวยนะแต่ว่าเล่าปี่นั้นรู้ดีแล้วครับว่าถ้าตัวเองแสดงถึงความมักใหญ่ใฝ่สูงออกไปเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองเขาคงจะอยู่ไม่รอดแล้วครับเล่าปี่ก็เลยแซงทำเป็นคนอ่อนแอแล้วก็ทำตะเกียบหลุดจากมือแล้วก็พลันมีสายฟ้าฟาดมาในพอดีเนี่ยนะครับจังหวะมันก็มารุมมาตุ้มทำให้โจโฉนั้นเชื่อว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนที่อ่อนแอเล่าปี่นั้นรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ด้วยการที่มี EQ ไม่โลภครับไม่เหลิงนะฮะในสิ่งที่คนอื่นมาชื่นชมเวลามีคนมาชมเรามากๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับใครๆก็ชอบให้คนชมถูกต้องไหมครับใครไม่ชอบให้คนชมนี่ก็อาจจะดูว่าแปลกนะครับแต่เวลาคนชมเรามาเนี่ยเราจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขามีเจตนาอะไรถ้าสิ่งที่เขาชมมาเนี่ยเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์และเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนั่นเป็นเรื่องที่ประเสริฐเลิศล้ำแล้วก็รู้ว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ถ้าสิ่งที่เขาชมมาเนี่ยมันเป็นคำชมที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับประวัติเนื้อ history ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาเนี่ยในสิ่งที่เขากับเรามีปฏิสัมพันธ์กันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเป็นคำชมนะครับจากคนที่ไม่ค่อยหวังดีกับเราต้องระมัดระวังแล้วก็เฝ้ามองให้เป็นพิเศษเลยทีเดียวครับเล่าปี่ถือว่ากรณีนี้เล่าปี่เหิงเห่าเฟ่ฉังเห่าอีกกรณีศึกษาหนึ่งนะครับที่เล่าปี่นั้นแสดงให้เห็นเลยว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนที่สุดยอดจริงๆในเรื่องของการควบคุมสติอารมณ์นะครับก็คือการที่เล่าปี่นั้นได้รับข้อแนะนำจากชีซีซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเล่าปี่นั้นให้เดินทางนะครับไปยังเขางูลังกังนะครับแถบกู่หลงจงเนี่ยนะฮะก็ไปหาขงเบ้งล่ะครับตอนนั้นขงเบ้งเองก็เป็นบัณฑิตคนหนึ่งนะฮะอายุก็ราวๆ20 ปลายๆแล้วครับไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายหากแต่ว่าในแถบนะฮะเกงจิ๋วเนี่ยเขาก็รู้กันดีแล้วครับว่าใครเก่งใครไม่เก่งก็มีพวกขงเบ้งชีซีซุยเป๋งซูมาเต็กโชก็เป็นอาจารย์ของบรรดาคนเหล่านี้ฮะบางทองอีกด้วยเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าแล้วครับแหมเล่าปี่ก็ทำการเดินทางแล้วครับไป หานะครับขงเบ้งนะครับพยายามแล้วพยายามเล่าพาทั้งกวนอูพาทั้งเตียวหุยเดินทางกันไปตอนแรกก็เหมือนจะสนุกแล้วครับจะไปหาที่ปรึกษามาคนนึงเพราะว่าท่านอาจารย์สุมาเต็กโชก็เคยบอกไว้บอกว่าที่เล่าปี่ตั้งตัวเป็นใหญ่ไม่ได้ก็เพราะว่าเล่าปี่เนี่ยไม่มีกุนซือแหมคนเราทุกคนเนี่ยนะครับอย่าเหลิงว่าตัวเราเก่งนะฮะเราเนี่ยจะต้องรับฟังคำจากผู้รู้บ้างนะครับทุกคนเลยทีเดียวละครับยิ่งเราทำตัวให้เป็นน้ำเนี่ยไม่เต็มแก้วนะฮะเป็นน้ำที่ครึ่งแก้วแต่เหลืออีกครึ่งแก้วเราก็จะสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆก็ต้องฟังผู้รู้เล่าปี่ก็เช่นกันครับเขาเป็นคนที่ไม่เหลิงเลยแล้วก็ในขณะนั้นก็อาจจะเดือดร้อนอยู่ด้วยเขาก็ต้องการที่จะได้ตัวของขงเบ้งเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาปรากฏว่าพอเดินทางไปเดินทางมาขงเบ้งนะฮะทำตัวลึกลับนะครับแหมไปมาไร้ร่องรอยแล้วครับหาไม่เจอเลยทีเดียวแล้วครับก็นี่แหละครับถ้าเป็นคนอื่นเป็นไงฮะตัวเองเป็นระดับเนี้ยเป็นเจ้าเมืองมาแล้วเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงแบรนด์นี่ก็ไม่ธรรมดาใครๆในแผ่นดินก็ต้องรู้จักเล่าปี่ครับในขณะนั้นเล่าปี่ครับอดทนนะฮะถึง3ครั้งนะฮะเดินทางนะครับผมว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยนานมากเลยทีเดียวแล้วครับในการเดินทางและ timing ระยะห่างระหว่างครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยต้องนานพอสมควรแต่ทำไมล่ะครับเพราะว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนที่สามารถควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้เป็นอย่างดีนี่คือจุดแข็งนะฮะของเล่าปี่มากเลยทีเดียวแล้วครับแล้วสุดท้ายครับเขาก็ได้เพชรเม็ดงามเลยทีเดียวแล้วครับเรียกว่าได้ขงเบ้งนั้นมาเป็นที่ปรึกษาแล้วทำให้ชีวิตของเล่าปี่นั้นพลิกเลยทีเดียวแล้วครับจากหลังมือกลายเป็นหน้ามือเลยทีเดียวแล้วครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งกรณีที่เราเห็นได้เลยว่าความสามารถในการใช้ควบคุมสติอารมณ์ความฉลาดทางอารมณ์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวครับกรณีศึกษาที่4นะครับก็คือเรื่องของการบ่มเพาะครับการบ่มเพาะบารมีการบ่มเพาะแบรนด์การบ่มเพาะภาพลักษณ์ที่ต้องการครองใจของประชาชนเล่าปี่นั้นเรียกว่าครองใจประชาชนอย่างแท้จริงเหตุผลก็เพราะว่าเขาสามารถควบคุมความโลภได้ครับกรณีศึกษาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ในเรื่องของการควบคุมความโลภนะฮะโลภโมโทสันของตัวเองได้ก็คือในขณะที่เล่าปี่นั้นไปพักพิงนะครับอยู่กับเล่าเปียวแน่นอนว่าสุขภาพของเล่าเปียวนั้นไม่ค่อยดีครับเล่าเปียวนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็เป็นเจ้าแคว้นเกงจิ๋วที่ยิ่งใหญ่นะครับปกครองหัวเมืองน้อยใหญ่จำนวนมากมหาศาลเล่าเปียวนั้นรู้ดีว่าศัตรูของเล่าเปียวนั้นก็คือโจโฉนะฮะแล้วก็ยังมีเจ้าเมืองอีกหลายคนที่ต้องการที่จะฮุบเมืองนะครับแคว้นเกงจิ๋วของเล่าเปียวเล่าเปียวได้เล่าปี่มาสั่งการเล่าปี่ไม่ได้ก็เลยทำการพูดคุยเจรจาว่าเขารู้ดีว่าลูกๆของเขาเนี่ยไม่เอาเหนียงไม่เอาไหนจะทำให้ประชาชนนั้นต้องเดือดร้อนแล้วลูกของเขาเองก็จะเดือดร้อนในภายหลังด้วยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาตรงนี้เอาไว้ได้ตัวของเล่าเปียวก็เลยทำการคุยกับเล่าปี่ครับบอกว่าถ้ายังไงเนี่ยเล่าปี่อยากจะสนใจมาดูแลเมืองเกงจิ๋วไหมเล่าปี่ทำการปฏิเสธทันทีเลยครับสิ่งนี้ครับทำให้เราชี้ให้เห็นได้เลยว่าเล่าปี่นั้นประเมินตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าในขณะนั้นบารมีถึงแล้วหรือยังเปรียบได้นะครับกับที่ทำงานครับถ้าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเนี่ยยังไม่เก่งยังไม่มีบารมีพอแล้วไปดำรงตำแหน่งนั้นแน่นอนครับดำรงตำแหน่งได้แต่การครองตำแหน่งนั้นเหนือกว่าครับถ้าตัวของคนที่ไปดำรงตำแหน่งเนี่ยไม่มีความสามารถจะทำให้องค์กรนั้นได้รับความเดือดร้อนแล้วผลงานที่ออกมามันก็จะต้องสะท้อนแน่นอนว่าเล่าปี่มั่นใจว่าตัวเองนั้นยังไม่พร้อมที่จะครองเมืองครองแคว้นที่ใหญ่ขนาดเกงจิ๋วได้ไม่ใช่เพราะว่าเล่าปี่ไม่เก่งนะครับหากแต่ว่าเล่าปี่นั้นรู้ดีแล้วครับว่า บรรดาพวกทหารขุนนางต่างๆรวมถึงประชาชนนั้นยังไม่สามารถที่จะ synchronize แล้วก็สนับสนุนเล่าปี่ได้ในระดับที่เล่าปี่นั้นต้องการเลยทีเดียวแล้วครับแถมในอีกหนึ่งกรณีศึกษาเป็นกรณีศึกษาที่5ก็แล้วกันนะเพื่อจะได้เป็นเลข5นะจะได้มีความสุขกันไปนะครับอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเล่าปี่นั้นสามารถที่จะควบคุม EQ หรือว่าความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ก็คือก่อนที่เล่าปี่นั้นจะเสียชีวิตนะครับที่เมืองเป็กเต้เล่าปี่นั้นก็ต้องการสั่งเสียนะครับก็เลยทำการเรียกให้ขงเบ้งแล้วก็เตียวจูร่งนะครับมาพบแล้วครับเล่าปี่บอกว่าอยากจะให้ท่านขงเบ้งเนี่ยช่วยดูแล แคว้นเสฉวนนะหรือว่าเซงโต เอ็กจิ๋วเนี่ยนะครับรวมถึงพื้นที่ต่างๆที่ตัวเองนั้นปกครองดูแลอยู่เพราะว่าตัวเองนั้นจะอยู่ต่อไม่ได้แล้วแล้วก็ฝากอาเตาด้วยนะฮะหรือว่าเล่าเซียนเมื่อใดก็ตามที่เล่าเซียนนั้นทำตัวไม่ดีก็ขอให้ขงเบ้งนั้นทำการยึดอำนาจเอาซะเลยนะครับแล้วก็ทำการปกครองเพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่ในความสุขและก็ร่มเย็นหากแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เรียกเตียวจูร่งมาสั่งด้วยว่าถ้าเล่าเซียนมีปัญหาอะไรก็ช่วยดูแลด้วยอย่าให้ใครรังแกเล่าเซียนเห็นไหมครับแม้กระทั่งก่อนตายฮะเล่าปี่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมสติอารมณ์แม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตทำการสั่งให้ขงเบ้งแล้วก็ทำการสั่งให้จูร่งกลายเป็นว่าสองคนนี้คานอำนาจกันเองนี่คือความปราดเปรื่องในการควบคุมสติอารมณ์เป็นสุดยอดบรมครูเลยทีเดียวแล้วฮะผมต้องบอกว่าเป็นครูในเรื่องของการสอนการควบคุมสติอารมณ์การมีความฉลาดทางอารมณ์อย่างเป็นเลิศเลยทีเดียวแล้วครับเพราะนั้นครับถ้าท่านใดต้องการที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนว่า skill set สำคัญ mindset สำคัญแต่อีกหนึ่งเซตสำคัญก็คือเซตในการควบคุมนะครับสติอารมณ์ของตัวเองครับ EQ ต้องสูงการมีความฉลาดทางอารมณ์นั้นจะทำให้เรามั่นคงได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ติดตามรับชมมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับช่วยกันแชร์นะฮะแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจด้วยการทำคลิปแต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมตั้งใจที่จะลง detail อย่างลึกซึ้งถอดรหัสวิเคราะห์ออกมาเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ความรู้นี้เป็นความรู้ที่ดีที่สุดที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปขอให้คุณผู้ชมมีความสุขนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ